องค์ทรงเรียก
วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ เรามาลุ้นโชคกันนะคะ มาลุ้นตัวเลขกันเนาะ อยู่ที่วัดบางปิ้งสมุทรปราการนะคะ